ต้องการบันทึกและการวินิจฉัยแบบครบสมบูรณ์ในรายงานของคุณใช่ไหมนะครับให้คลิกคำว่าแนบครับเพราะเราต้องการส่งรูปไปด้วยนะครับเช่นนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นในเรื่องของการฟีดนะครับหรือว่าโพสต์ของคุณไม่สามารถโพสต์ได้ลง story ไม่ได้มีหลายอย่างนะวิดีโอไม่ได้นะครับการเข้าระบบหรือว่าเพจมีปัญหาโฆษณาแดชบอร์ดมืออาชีพมีปัญหาก็สามารถรายงานได้แต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างเป็นฟีดหรือว่าการโพสต์นั่นเองนะครับเห็นไหมครับมีการแคปหน้าจอขึ้นมาแต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหานะครับให้คลิกกากบาทออกนะครับแล้วก็ให้กดอัปโหลดนะครับจากโทรศัพท์รูปนี้นะครับเราต้องโหลดก่อนนะครับก็คือเราต้องไปแคปปัญหาจริงๆให้เขาดูก่อนว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรามีข้อความให้นะครับวางได้เลยกดวางข้อความได้เลยนะครับข้อความของเรานะครับมีให้ใต้โพสต์วิดีโออยู่แล้วนะครับพิมพ์ว่ายังไงบ้างอันนี้ก็คืออย่างแรกคือ Facebook อีเมลนะครับนี่สำคัญมากต้องมีนะครับถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะมีปัญหาตามมาได้อันนี้เราเราเป็นข้อความนะครับอันนี้เรามีให้เดี๋ยวเราลบก่อนเดี๋ยวเราขอกรอกอีเมลก่อนนะครับหลังจากนั้นที่เรากรอกข้อมูลครบแล้วนะครับหลังจากกรอกข้อมูลครบแล้วให้คลิกหรือว่ากดคำว่าส่งได้เลยครับกดส่งได้เลยนะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่จะมีข้อความขึ้นว่าขอบคุณความเห็นของคุณช่วยปรับปรุง Facebook ให้ดีขึ้นเรียบร้อยครับนี่คือรูปแบบการรายงานนะครับแต่ว่าผมมียกตัวอย่างอีกรูปแบบนะครับเดี๋ยวไปที่หน้าโปรไฟล์อีกครั้งครับเพื่อความถูกต้องนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาเรื่อง Messenger ด้วยนะครับก็ให้ไปที่รูปโปรไฟล์ของเราครับด้านล่างขีดสามขีด กดได้เลย